ไม่ออกนะครับ เนี่ยบีบไม่ออกเลยสี่เต้าเนี่ย ต้องเจาะแล้วล่ะมีเครื่องมือเจาะเนี่ยครับเครื่องมือเจาะ
เกิดมาไม่เคยเห็นคนเลี้ยงเกิดมาไม่เคยเห็น
เครื่องมือเจาะ เจาะออกอย่าทำอะไรหมอนะหมอช่วยอย่าจับหาง คีบไม่ออกเลยครับเป็นรูนมตัน
สี่เต้าก็ยังบอกทั้งทีเลย
อย่าทำอะไรหมอนะครับ หมอดูหน่อยนะครับ
หมอจะทำให้ลูกหมอจะทำให้ ทำเอานมออกหมอจะเอานมออก
เต้าที่หนึ่งสำเร็จแล้วครับ
จะปากจะปาก
ต่อไปเต้าต่อไปนะครับ
เออเก่ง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 
ได้ผลแล้วได้ผลแล้ว
หมอเก่งหมอเก่ง
ถึงได้ไปขายไป
หมอเก่งหมอเก่งโอ้ยคันบ่มีหมอกัน บ่ได้รีดนม โตน นั่นนั่น
เต้าที่สองออกแล้วครับ
เออ
มาดูเต้าที่สองออกแล้ว ออกแล้วครับได้ผลครับ
โอ้ยคันบ่มีหมอก็บ่ได้นมดอกเอ้ย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มาฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอ้ยเกิดมาไม่เคยเห็นวางนมบ่ออกนมบ่มีรู
อย่าทำอะไรหมอนะลูกนะ นมรูตันนมหลงรู นะ
มันจะปากจะปากเดี๋ยว
อันที่สาม
นั่นโอ้ยหมอเก่งหมอเก่ง
ออกแล้วครับออกแล้วครับ
โอ้ยคันบ่มีหมอบ่ได้กินดอกเด้อนี่โอ้ยไหลจวกจวกได้ตังเงาะ
อย่าทำอะไรหมอนะลูกนะ
ปั๊บ
อย่าทำอะไรหมอนะลูกนะ
เออ
ออกดีโอเค
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
การตัด
เยี่ยม โอ้ดีใจ
เคยเห็นไหมเลี้ยงมากี่ปีแล้วยาย
มี12 ปี
ไม่เคยเห็นเนาะ
บ่เคยเห็นเล
นมรูตันสุดยอดเลยตามหมอไว้อย่าให้ข้ามวันถ้าข้ามวันนมอักเสบเนาะ
ยรู้ โอ้ยรู้ตันซีรู้เกิดมาบ่เคยเห็น
ครับผม
คันบ่
เป็นไงพอใจไหม
โอ้ยคัน
หมอบริการ
บ่มีหมอเราโอ้ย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 
ยอดเยี่ยมครับผมโอเคครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับเตรียมรถ
มันออกอีหลี